อืมนี่นะครับแล้วกดเข้าไปที่ จ่ายเงิน แล้วก็ มายพร้อมคิว อาร์ ไปจ่ายเงินทีนี้ จ่ายเงินด้วยครับ ช่องไหนครับ อ่าอันนี้ครับ ผม
ลูกค้ามีบัตรสมาชิกไหมคะ
ไม่มีครับเดี๋ยวผมจ่ายด้วยอันนี้ได้ใช่ไหมครับ My คิว อาร์ ลองยิงดู สามสิบหกบาท
ใช่ค่ะ คิว อาร์ code ของลูกค้าเรากดลิงก์แปะตรง สแกนจาก คิว อาร์ code ของลูกค้า เข้าไป ได้ค่ะ ได้จ่ายผ่าน คิว อาร์ code ค่ะ
เราจะจ่ายผ่าน คิว อาร์ คิว อาร์ อย่างนี้จ่ายได้ใช่ไหมครับ
คิว อาร์
เออเขาบอกว่าจ่ายได้ My คิว อาร์ ลองยิงดูได้ไหมครับ มีหัวข้อนี้อยู่ใช่ไหมครับ เรียบร้อย
เดี๋ยวเราเช็ค
อ่ามาแล้วใบเสร็จชำระนี่ ชำระให้ Big C Super Center สามสิบหก บาท โอเคได้แล้ว ขอบคุณครับ ครับ
ครับที่ท่านผู้ชมเห็นไปก็คือการซื้อของที่ Big C ของผม แล้วก็ชำระด้วย มายพร้อมคิว อาร์ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักคำว่า มายพร้อมคิว อาร์ แล้วก็จะพาทุกคนไปสร้าง มายพร้อมคิว อาร์ ด้วย เราจะได้รู้ว่าแอปของธนาคารไหนที่สามารถสร้าง มายพร้อมคิว อาร์ ได้บ้างเนาะจะมาสร้างให้ดูจริงๆเลย โอเค มายพร้อม คิว อาร์ ก็คือการสร้างบาร์โค้ดหรือว่า คิว อาร์ code ที่เครื่องโทรศัพท์ของคนที่จะจ่ายเงินนะครับให้กับร้านค้าที่เขามีเครื่องสแกนส่วนมากจะเป็นร้านค้าขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ อันนี้จากที่ผมไปศึกษาแล้วก็ไปอ่านมานะครับ มันจะมีร้านค้าไหนบ้างที่สามารถรับได้ก็คือ Big C ที่ผมไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ The Mall แล้วก็ Central นะครับที่ผมไปศึกษามาผมก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้ ส่วนตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขยายที่อื่นหรือเปล่า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปให้ดูนะครับว่ามันสามารถชำระได้ที่ไหนบ้างอีก อันนี้ในส่วนของการชำระเนาะ ทีนี้มาดูวิธีการสร้าง มายพร้อม คิว อาร์ กันนะครับว่ามีแอปของธนาคารไหนที่สามารถสร้างได้บ้าง แล้วมันสร้างยังไง โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อน
La.
อ่าที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับ แอปพลิเคชันที่สามารถสร้าง มายพร้อมคิว อาร์ ได้มีทั้งหมด สี่ แอปธนาคารนะครับจาก เจ็ด แอปธนาคารที่ผมมีตอนนี้มันสามารถสร้างได้แค่ สี่ ธนาคารที่ผมลองมานะครับมีธนาคารอะไรบ้างก็คือธนาคารกสิกรธนาคารออมสินธนาคารกรุงศรีอยุธยาและก็ธนาคาร เอส ซี บี นะครับสี่ธนาคารนี้สามารถสร้างได้นะครับอันนี้จากที่ผมลองมาเองเดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอเควิธีการสร้าง My มายพร้อม คิว อาร์ ของธนาคารกสิกรเราเริ่มกันเลยนะครับ กดเข้าไปที่แอปของเขาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อ่านะครับจากนั้นกดไปที่เครื่องมือสแกนเลยนะครับท่านผู้ชม กดตามลูกศรผมไปเลยนะ เสร็จแล้วก็จะมีเครื่องยิง คิว อาร์ code หรือว่า barcode อย่างนี้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ คิว อาร์ จ่ายเงิน ปึ้ง จากนั้นกดเข้าไปที่ มายพร้อมคิว อาร์ นะครับ ปึ้งอย่างนี้ก็จะมีนะครับบาร์โค้ดแล้วก็ คิว อาร์ code อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมขึ้นให้เราเราก็สามารถนำ คิว อาร์ code ตัวนี้ไปให้พนักงานสแกนได้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงว่า คิว อาร์ code ตัวนี้เขาจะเอาไปใช้งานได้อีกมันมีระยะเวลาในการ ใช้งานเนาะอย่างของกสิกรอาจจะเป็นห้านาทีนะครับมันแตกต่างกันของธนาคารอื่นมันอาจจะเป็นสามนาทีก็ได้นะครับที่ผมเข้าไปดูนะอย่างตัวนี้ก็มีเวลาห้านาทีในการใช้ คิว อาร์ code ตัวนี้หลังจากจบห้านาทีไม่สามารถใช้ได้เราก็จำเป็นต้องสร้างใหม่นั่นเองโอเคอันนี้คือแอปของกสิกรวิธีการสร้างเนาะ ทีนี้ไปดูแอปต่อไปก็คือแอปของ ออมสินนะครับกดแตะเข้าไปที่แอปของเขาอย่างนี้ เข้าสู่ระบบ จากนั้นก็เลือกไปที่เครื่องมือสแกนนะครับดูตามลูกศรไปเลย อ่าจากนั้นกดเข้าไปที่จ่ายเงิน นี่นะครับก็จะมี คิว อาร์ code อย่างเดียวนะครับสำหรับของออมสินมีแค่ คิว อาร์ code เราก็นำ คิว อาร์ code ตัวนี้ไปให้พนักงานยิงได้เลยเขาก็จะดึงเงินเราไปได้นั่นเองนะครับ คิว อาร์ code ของออมสินมีระยะเวลาสามนาทีโอเคจบเนาะของออมสินต่อไปไปดูของกรุงศรีอยุธยากดแตะเข้าไปที่แอปครับ อ่าแล้วก็เข้าสู่ระบบ จากนั้นกดเข้าไปที่สแกนนะครับปึ้งอย่างนี้ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่จ่ายนะครับดูตามลูกศรไปเลยดูตามลูกศรไปเลย อ่าแล้วก็แตะไปที่บัญชี กสิกรให้เอ่ออายุกรุงศรีให้แตะไปที่บัญชีนี่นะครับก็จะมี มายพร้อม คิว อาร์ ให้เราอย่างนี้นะครับมีระยะเวลาสามนาทีเราก็นำ คิว อาร์ ตัวนี้ไปให้พนักงานนะครับเขาเดี๋ยวเขาจะดึงเงินเราออกไปเอง โอเค นะครับต่อไปนะครับไปดูของ เอส ซี บี สามธนาคารเมื่อกี้กดเข้าไปที่สแกนอย่างเดียวเลยเนาะไปดูของ เอส ซี บี นะครับของ เอส ซี บี มันจะแตกต่างจากเพื่อนนะครับท่านผู้ชม กดแตะเข้าไปอย่างนี้ไม่ต้องกดเข้าไปที่สแกนเลยครับ กดเข้าไปที่ คิว อาร์ ของฉันได้เลย ตึ้งอย่างนี้ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ มายพร้อมคิวอาร์ อ่าแล้วก็เข้าสู่ระบบหน่อย ก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราอย่างนี้ เราก็นำ คิว อาร์ code ตัวนี้ไปให้พนักงานสแกนนะครับ โดย คิว อาร์ code ของ เอส ซี บี จะมีระยะเวลาอยู่ที่ สาม นาทีนะครับ โอเคเนาะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการสร้าง มายพร้อม คิว อาร์ นะครับ เพื่อที่จะไปจ่ายเงินที่ Big C หรือว่า The Mall หรือว่า Central เนาะสำหรับที่อื่นที่ผมยังไม่ได้ไปทำเป็นตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะทำให้ดูนะครับท่านผู้ชม ส่วนธนาคารอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีหรือว่าผมไปเจอนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมไปเจอก่อนผมท่านผู้ชมก็สามารถมาแชร์บอกเพื่อนได้นะครับ ว่าธนาคารที่เหลือเนี่ยมันสามารถสร้าง มายพร้อมคิว อาร์ ได้หรือยัง โอเค คลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ